ท่านผู้ชมอันนี้เขาเรียกว่ามีดอีโต้ มันใช้ได้ทุกอย่าง อันนี้อเนกประสงค์เลยนะ อาจจะทำให้ดูอันหนึ่ง เอาเอากระเทียมมานะ แล้วคุณอยากสับกระเทียมใช่ไหม แล้วคุณไม่อยากปอก ท่านผู้ชม ตี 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 ปอกเปลือกออกมา แล้วเสร็จแล้วคุณก็สามารถสับได้เลย ทั้ง chef knife ทั้ง paring knife อยู่ในอันเดียวกัน อ่ะ จะใช้มีด paring knife อ่ะ สับ <laughs> ช้อนอันโปรดของผม แล้วท่านผู้ชมก็สามารถดึงไอ้นี่ออก หั่นหั่นออกมาได้เฉาะก็ได้ทำได้หมดนะครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมสามารถทำได้อีกอันหนึ่งก็คือนี่นะ เมื่อก่อนเนี้ยเราไม่มีเครื่องบดแล้วเขาจะใช้มีดเอามาหั่นอย่างนี้ก่อน แล้วจะสับก็กลายเป็นเครื่องบดไปในตัวมีดนี้ใช้ได้หมดทุกงาน แต่ต้องใช้มันให้เป็นนี่นะครับ ง่ายดี